ด้วยพระดำริในศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ดำเนินโครงการจัดสร้าง พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยทรงมีคุณูปการต่อปวงชนชาวไทย ทั้งในด้านการศึกษา การพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทย พระองค์ทรงสนพระราชหฤทัย และทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องสุขภาพอนามัยและทรงตระหนักว่าปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนนั้นเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข ดังพระราชดำรัสที่ว่า ถ้าคนเรามีสุขภาพเสื่อมโทรม ก็จะไม่สามารถพัฒนาชาติได้ เพราะทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติก็คือพลเมืองนั่นเอง สำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์หล่อด้วยเทคนิคโลหะทองแดงขนาด 1.5 เท่าของพระองค์จริง ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศทหารพิเศษ กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ในพระราชอิริยาบถทรงยืน พระหัตถ์ขวาทรงถือพระคทาจอมทัพภูมิพล พระหัตถ์ซ้ายทรงถือกระบี่และถุงพระหัตถ์บนโต๊ะเคียงทอดพระมาลาทหารราชวัลลภสีขาวผู้สีดำ การออกแบบอาคารประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์จากเอกลักษณ์ของพระมหาพิชัยมงกุฎในพระปรมาภิไธยย่อของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าอาคารกรมพระศรีสวางควัฒนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียง ซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย พระบรมราชานุสาวรีย์นี้จึงเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดี เป็นสถานที่แห่งการรำลึกถึงพระเมตตา และเป็นแรงบันดาลใจให้บุคลากรทางการแพทย์ นักศึกษาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมเดินตามรอยพระยุคลบาทตามแนวพระราชดำริ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสืบไป